ครับหัวเราที่แข็งแรงครับ มือทั้งสองข้าง อยู่บริเวณหน้าขาของตัวเองครับ นั่งในท่าที่สบาย นะครับ ให้นักเรียนค่อยๆหลับตา ลง ช้าๆนะครับ กำหนดลมหายใจเข้าออกช้าๆหายใจเข้ารู้สึกผ่อนคลาย หายใจออกรู้สึกเบาสบาย ให้นักเรียนค่อยๆลืมตา เปิดตาช้าๆ กล่าวสวัสดีทักทายครับ
สวัสดีครับคุณครูและเพื่อนเพื่อนทุกคน
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ เราจะมาเป็นยิม กรรไกรขายผ้าไหมนะครับ ตั้งแต่เวอร์ชันที่ 1 ถึงเวอร์ชันที่ 3 นะครับกรรไกรขายผ้าไหมนะครับพร้อมแล้วเริ่มครับ
ไขายผ้าไหมขายหนึ่งใบ2 บาท 50 52 บาทหนึ่งใบขายผ้าไหมขายกรรไกร
เวอร์ชันที่ 2
กรรไกรขายผ้าไหมขายหนึ่งใบ2 บาท 50 52 บาทหนึ่งใบขายผ้าไหมขายกรรไกร
เวอร์ชันที่ 3 ครับ
กรรไกรขายผ้าไหมขายหนึ่งใบ2 บาท 50 52 บาทหนึ่งใบขายผ้าไหมขายกรรไกร
วันนี้กิจกรรมจิตศึกษานะครับวันนี้ครูจะมี ภาพ นะครับให้นักเรียนดูนะครับเป็นภาพที่เกี่ยวกับตัวเราเองนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้น ดูภาพจากในทีวี ให้นักเรียนดูที่ภาพนะครับสังเกตที่ภาพ นะครับ ให้นักเรียนสังเกตที่ภาพนะครับ โอเคครับ เห็นภาพแล้วนะครับ ทีนี้ นักเรียน ดูภาพ นะครับแล้วมีความคิดหรือความรู้สึกอย่างไรบ้าง จากที่นักเรียนได้ดูภาพเนี่ยนักเรียนมีความรู้สึกอย่างไร ครับอนุวัฒน์ครับ
รู้สึกไม่น่าใช้
รู้สึกไม่น่าใช้ขอบคุณมากครับเป็นคำตอบได้ดีมากครับแอนนาครับ
รู้สึกไม่สะอาดครับ
เพราะอะไรถึงไม่สะอาด
เพราะว่าเขาปิดไม่เป็นที่
ครับขอบคุณมากครับ นาฬิกาที่มันครับ
รู้สึกว่ามันเลอะเทอะ
รู้สึกว่ามันรกและจัดให้เป็นระเบียบครับขอบคุณมากครับ คำถามข้อต่อไปนะครับ ถ้านักเรียนเป็นคนคอยดูแลห้องพยาบาล นะครับถ้านักเรียนเป็นคนคอยดูแลห้องพยาบาล นักเรียนจะมีความรู้สึกอย่างไรนะครับถ้ากับว่านักเรียนเป็นคนคอยดูแลเนี่ย นักเรียนจะมีความรู้สึกอย่างไรนะครับ ครับเอ
ไม่ชอบค่ะที่เขา ใช้แล้วก็จบ
ครับขอบคุณมากครับเป็นขอบคุณ9ครับ
เบื่อที่เราต้องมาทำทุกวัน
รู้สึกเบื่อที่เราจะต้องมาทำซ้ำๆขอบคุณมากครับ
รู้สึกว่าเขาใช้แล้วทำไมไม่เก็บเข้าที่
ไม่ฟัง รู้สึกว่าเขาใช้และทำไมเขาไม่เก็บเข้า ที่ขอบคุณมากครับเป็นคำตอบได้ดีมากครับขออีกสักหนึ่งคนครับ ยกมือตอบได้เลยครับไม่มีผิดครับ นักเรียนจะรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับถ้านักเรียนเป็นคอยดูแลเนี่ยขอสักหนึ่งคนใครก็ได้ไม่มีผิดครับ ครับเป็นตาครับ
รู้สึกว่าเหนื่อยที่ต้องมาทำทุกวัน
รู้สึกว่าเหนื่อยที่ต้องมาจัดทุกวันใช่ไหมขอบคุณมากครับเป็นคำตอบที่ดีมากเลยนะครับ นักเรียน เคยมีประสบการณ์ เข้าไปแล้ว และเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย นะครับ นักเรียนเคยเข้าไปแล้วเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยหรือไม่มีประสบการณ์ที่เข้าไปแล้วเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้หรือไม่ครับอนุวัฒน์
เคยครับ ตอนนั้นพาเพื่อนไปล้างแผลแล้วก็เห็น มันเป็นของวาง กระจัดกระจาย
มาครับนี่คือเป็นการเล่าประสบการณ์ว่าเคยไปแล้วเจอเหตุการณ์อะไรบ้างครับขออีกสักหนึ่งคนครับตอนนี้ ใครเล่าประสบการณ์นี้เคยไปเจอแล้วเป็นยังไงบ้าง ขออีกสักหนึ่งคน ครับ
โอ้มือเขา
แล้วพอจากเธอที่เคยเห็นแล้วเธอทำยังไง
เอา แล้วก็
หยิบแล้วทิ้งแทนครับโอเคครับใช้ได้เลยนี่นะครับถ้าเราเป็นเหมือนที่พรทุกคนก็จะดีนะครับขอบคุณมากครับ ถ้านักเรียนใช้ห้องพยาบาล แล้วเจอเหตุการณ์เหมือนในภาพนักเรียนจะทำอย่างไร นะครับครับไปดูกัน เก็บให้เป็น ระเบียบขอบคุณมากครับครับ วางให้เป็นที่เป็นทางในการวางยังไงครับวางให้เป็นที่เป็นทางในความหมายของเธอ
เอายา ภายในไว้ข้างล่าง เอายา ภายนอกไว้ข้างบน
ก็คือเอายาภายในไว้ข้างล่างเอายาภายนอกไว้ข้างบนขอบคุณมากและเธอรู้ไหมว่ายาภายในภายนอกมันแตกต่างกันอย่างไร ขอสักหนึ่งคนยาภายในภายนอกมันแตกต่างกันอย่างไรครับ
ยาภายในกินได้ค่ะส่วนยาภายนอกจะทา
ยาภายในมันกินได้แต่ยาภายนอกมันไม่สามารถกินได้ขอบคุณมากครับขอบคุณตอบได้ดีครับธนวัฒน์ครับ
ยาภายในส่วนมากกินได้แต่
ยาภายในส่วนมากเป็นประเภทเม็ดส่วนยาภายนอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำ ขอบคุณมากครับ มีใครอยากตอบอีกไหมครับอีกสักหนึ่งคนที่เธอมีความรู้เกี่ยวกับยาใช้ภายในภายนอกคำถามข้อสุดท้าย นะครับในวันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนให้คนลงในสมุด นะครับให้นักเรียนให้คนลงสมุดนะครับไม่ต้องเขียนโจทย์นะครับเขียนเป็นข้อๆก็ได้ นะครับ พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้ว ในฐานะที่นักเรียน เป็นคนในโรงเรียนหรือเป็นพลเมืองของคนในสังคม นักเรียนจะมีวิธีการแก้ปัญหา จากภาพได้อย่างไร ถามอีกหนึ่งครั้งนะครับในฐานะที่นักเรียนเป็นคนในโรงเรียนหรือเป็นพลเมืองของคนในสังคม นะครับนักเรียนจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรจากภาพที่นักเรียนได้ดู นะครับตอบเป็นข้อๆก็ได้ครับให้เวลาให้ควรสัก1 นาทีครับ สามารถตอบเป็นข้อๆได้แก้ปัญหาจากในภาพอย่างไรนะครับขอสัก 3-4 คนนะครับครับคิวครับ
ติดป้ายบอกเขาว่าใช้เป็นระเบียบ
ติดป้ายบอกเขาว่าใช้เป็นระเบียบขอบคุณมากครับนิชา ถ้าเห็นเขาใช้ไม่ เก็บเราก็ควรจะเดินไปบอกให้เขาเก็บให้เป็นระเบียบขอบคุณมากครับแก้เบาครับ
ติดเวลาบอกเขาว่าใช้เวลาไหน
ติดเวลาบอกเขาว่าควรใช้เวลาไหนใช่ไหมโอเคขอบคุณมากครับเป็นการแก้ปัญหาได้ดีมากครับ
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
ติดป้ายห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตครับขอบคุณมากครับธนุวัฒน์
ปิดประตูห้องพยาบาลเมื่อไม่มีคนอยู่
ปิดประตูห้องพยาบาลเมื่อไม่มีคนอยู่ครับขอบคุณมากครับ9
ปิดตู้ยาครับล็อกตู้ยาเลยครับ
ปิดตู้
แต่ถ้าเขาจะใช้ให้ไปขอกุญแจที่คุณครูครับ
โอเคเป็นคำตอบได้ดีมากก็คือเราล็อกตู้ยาเลย นะครับแต่ถ้าใครที่ใช้ก็ให้ไปขออนุญาตจากคุณครูประจำห้องนั้นใช่ขอบคุณมากครับนอกจากนั้นก็คือ
ของที่เขาใช้แล้วก็เอาไปทิ้ง
โอเคนะครับขอบคุณมากของที่เขาใช้แล้วก็เอาไป ทิ้งโอเคขอบคุณมากเพราะฉะนั้นนี่เป็นหลายๆข้อที่นักเรียนได้สะท้อนนะครับแล้วก็อยากให้นักเรียนได้นำไปใช้ปฏิบัตินะครับโอเคขอบคุณมากครับขอหลังที่แข็งแรงครับempower เลยครับ มือซ้าย โอเคครับ ให้นักเรียนค่อยหลับตาครับ ค่อยหลับตา นะครับ ก็วันนี้ ขอบคุณนักเรียนชั้นป .5/1 นะครับที่ได้ดูภาพและได้สะท้อน นะครับเกี่ยวกับการใช้ห้องพยาบาล นะครับเพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนเนี่ย ได้เอา สิ่งที่เราสะท้อนกันในวันนี้ นะครับ เอาไปใช้ ให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่โรงเรียน หรือในที่ชุมชน หรือในสถานที่ต่างๆนะครับต้องขอบคุณนักเรียนห้อง5/1ทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือ นะครับในการจัดกิจกรรมในเช้านี้นะครับขอให้นักเรียนค่อยๆลืมตา สวัสดีทักทายครับขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณครูและเพื่อนเพื่อนทุก